เคยได้ยินมาว่าธรรมศาสตร์จะสวยบป็บัติจิตใจของเราให้ดีขึ้นแต่ก็บอกว่าครั้งนี้ธรรมศาสตร์จะสวยบป็บัตรคนผลนีนได้ิปปอร์กับคนหนึ่งที่มีปัญหาเหลือความหากักและอีกคนหนึ่ง ที่มันแพชชั่นกับตนเองและอีกคนที่ประหูจากตนเอง บทสนทนาของพวกเขาในคำาคืนที่โคจนาวกับกล้องไฟอุ่นกล้องหนึ่งเรเห็นในหัว่าทุกคนต่างนี้หามาแต่เป็นการนี้ที่โมเดนี เพียงแต่แบบต้องการที่จะเข้าใจและเห็นปัญหาหนังสั้นเพราะบางครั้งเท่าก่ครูซึกทุกพอเขาบูฮัวเข้าถูกแรื่งอย่าง ก๊อกกอกอตื่นไหนละบอก สุดท้ายแล้วเขาจะได้คำตอบเลยคกับนะฮะโค้ชเอ็ดจากสะทานจี้แห้ในลูบ,บกาตาน เละเซ์ว่าถึงมันจะเป็นคําตอบที่เฮาบอสซาหมากอาธิบายให้คนอื่นได้แต่เสซอว่ามันคงเป็นคําตอบที่อธิบายให้ตัวเองได้สุดท้ายก็คงมีเพียงตนเองที่ตอบได้่าธร,ราสตร์สวยบระหัดจิตใจของเฮาได้ยี่ีที่บอก Wash me the way